ผัดตะไคร้เครื่องในไก่ได้แล้วจ้า
ได้แล้ว ว้าว
ต้มจืด นี่จ้าน่ากินบ่ทุกคน
ว้าว เสร็จแล้วครับ จะใส่จาน
กินอาหารไทยทุกวันไม่เคยจำอ่ะภาษาไทยอ่ะ ถุงแกงปลา
รีบไปโรงเรียน
Vänta. โอเค
ไปโรงเรียนวันครั้งแรก
ไปโรงเรียนวันแรกครับ
วันแรก
ไม่ใช่วันครั้งแรกครับเอาไปเปิด
ไปโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนเปิดเทอมแล้วครับ
เปิดเทอมแล้วครับแม่ไม่ต้องหนีไปเหมือนกับเมืองไทย
แม่ไม่ต้องหนีกลับเมืองไทย กลับแน่เลยหนีหนีแน่ๆอย่า
ไม่ ไม่
<laughs> รักนะเล็ก
แม่ด้วย
รักนะจุ๊บจุ๊บ กลัวแม่หนีกลับเมืองไทยเหรอ
ยังทำไม่ได้มั้ง
ฮะ
แต่ก็ทำไม่ได้
เหรอ ซื้อตั๋วยังแม่โอนเงินให้ซื้อตั๋วแล้วโอเคซื้อตั๋วรถเมล์
ครับ
ไปโรงเรียน
มันขึ้นอีก20โครน
มันขึ้นอีก20 โครนจริงๆเนาะ เพราะว่า โอ้โหปิดเทอม3 อาทิตย์ขึ้น20 โครนทุกคน รถตั๋วรถเมล์ไปลูกไปเดี๋ยวสาย
อืม
อืม
บาย
อืม กลัวแม่กลับไทย <laughs> แม่อย่าหนีกลับไทยนะวสันวะ ไปฮาฟินด็อก
โอเคทุกคน ไปโรงเรียนครับ โรงเรียนเปิดแล้ว ไม่มี holiday ไป I start at 9:55 อือฮึ9:20ไม่55ผมจะไปนั่งรถเมล์ ประมาณ20นาที แล้วก็กลัวแม่จะไป กลับเมืองไทยโอ้กลัวมาก แต่เมื่อไรผมเสร็จผมจะนั่งรถแม่แล้วก็วิ่งวิ่งที่บ้าน ครับ
I guess I will have the winter shoes.
ตื่นเต้นไหมไปโรงเรียนวันแรก หลังปิดเทอมมา3 อาทิตย์
โรงเรียนเปิดแล้ว
เป็นไงล่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ เฮ้ยเข้า
อืม
ไป เดี๋ยว ทำไม ไปเลยเอาเลยวิ่งเดี๋ยวไม่ทัน จะทำผัดเครื่องใน ตะไคร้นะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นตะไคร้กระเทียมพริกสดพริกแห้งเนาะ
อือฮึ
ใส่เครื่องเยอะๆเลยทุกคน ผัดให้หอมจ้ะเดี๋ยวใส่เครื่องใน
มันหอมแล้ว
นี่เป็นตับไก่กับหัวใจไก่สองอย่างทุกคน
อือฮึ อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเราจะไอ้นี่
ใส่ลงไปโอ้
ผัดที่เยอะๆเลยได้กินหลายวัน ปรุงรสนิดหน่อยจ้าทุกคน
อันนี้เป็นผงปรุงรส
นิดเดียว
นิดเดียว นี่เป็นน้ำตาล ซอสชาเขียว นี่เป็นซอสหอย
ซีอิ๊วขาว
นี่เป็นนี่
อ๋อจะพูดเองอ่ะ
อันนี้เป็นซอสหวานซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วหวานนิดหน่อย
นิดหน่อย
ผัก
แล้วก็ผัก
ผัดตะไคร้เครื่องในไก่ได้แล้วจ้า
ได้แล้ว ว้าว
Jag ska gissa. Jag ska gissa. ต้มจืด
นี่จ้า
ว้าว
น่ากินบ่ทุกคน
โอเคทุกคนวันนี้จะทำพะแนงหมูครับ ตอนนี้ใส่กะทิลงไป
คั่วกะทิก่อนทุกคน
คั่วกะทิ ดูครับทุกคน ตอนนี้ใส่ น้ำพริกพะแนงลงไป
เหรอ
ครับอันนี้ซื้อสำเร็จ ซื้อสำเร็จ ทุกคนตอนนี้ใส่หมูลงไปถ้าติดมันด้วยมันจะอร่อยมาก
เติมน้ำจ้า
เติมน้ำเจอ
เราชอบแบบข้นๆนะทุกคน
ข้นๆไม่ใช่เละ
แล้วก็
ๆน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาล
กินอย่างนี้เฉยๆได้
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา ก็รอให้น้ำตาลละลาย
เดี๋ยวใส่รสดีนิดนึงจ้ะ รสดีนิดนึง
นิดหนึ่ง อย่างนี้
ประมาณนี้ทุกคน
ครับ
ได้แล้วจ้าทุกคน เติมกะทิอีกนิดจ้ะ
เติมกะทิอีก
เติมอีกนิดหน่อย
นิดหนึ่ง อันนี้เป็นพริกกับใบมะกรูด ให้มันมีกลิ่น
ให้มันมีกลิ่น ใบมะกรูดอ่ะ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเราจิตัก ใส่จานจ้า
เสร็จแล้วครับ จัดใส่จาน เต็ม
เต็มอีหลีเด้อ
อือฮึ อย่างนี้
Hej mina kära vänner.
อันนี้คือ ต้มจืดหมูสับวุ้นเส้นจ้ะ
ว้าว น่ากินบอทุกคน
ทำนิดนึงพอให้หนุ่มๆได้ ได้ซดร้อนๆ
ครับอันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากดู ไม่รู้คลิปอันเก่า มีอยู่
ทุกคนทำเป็นค่ะ
ครับเดี๋ยวว่า ถ้าฝรั่งดู <laughs> ทำได้ ดูก่อน
ไม่ได้ชิมนะเนี่ย
<laughs> ยังไม่เคยชิม
ทำนิดเดียวซุป จ้าทุกคนจ้าอาหารค่ำวันนี้เนาะพะแนงหมูจ้า ผัดตะไคร้ เครื่องในไก่จ้า แล้วก็ แกงจืดหมูสับวุ้นเส้นจ้ะ อันนี้พริกน้ำปลาทุกคนพริกน้ำปลามีน้ำปลานิดหน่อยน้ำปลาหมดจ้ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวแล้งกันจ้าทุกคน ทำไมต้องเสียงดังกับแม่
ไม่ใช่อันยองอันเขียบแม่พูดกับอันเขียบ
ไม่ใช่ยอง ไม่ใช่
ตอนนี้
รู้
ใช่อ่ะครับรู้
รู้ ไม่น่ารักเนี่ยชอบเสียงดังกับแม่ กินบ่เนี่ย
ปกินครับ
บ่กินเป็นอย่างบ่กิน ลุกมา วาง
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
สวัสดีผู้ชมสบายไหมผมสบายดีมาเคียบมาอีกแล้ว
And here I am, Baksida. สวัสดีครับทุกคน
ทักทายจ้าทุกคนจ้ากินข้าวแลงกันเนาะจ้า ใครจะตักก่อนเอ้า
มาดู Fick jag
Mamma gav till mig.
ของชอบแล้วก็ ให้ก่อนโอ้โหต้องมองอีกตะเกียงจะกินเยอะไงจะกินเยอะมีพะแนง
บ่าวยิงชุบบ่าวยิงชุบ
โอ้อันยอง
Jag visste att du skulle vinna.
วันนี้ทุกคนต้องบอกวันจันทร์สีเหลือง ทำไม หล่อมาก
ทำไมหล่อมาก
ไม่รู้
You speak about me? Jag tyckte du var så kul. Nej men då. Ja. Ändå bara varit en minus.
อย่างนี้ทุกคน
พอบอ
พอ ครับ
Hur mycket det varit?
ข้าวสวย
วันนี้มีซุปนะแมท
เอาเยอะมากเอาถ้วยอันนี้ได้
<laughs> วันนี้มีซุปเอาข้าวเยอะๆเอา
เพราะน้องชอบกิน
พอก่อนครับพอก่อน
ข้าวต้ม
อ้าว varsågod
For me?
Ja.
So it's for me eating and hawk out 2 days?
เอาเลย
Oh, you want some too? Ah, okay.
คักแน่เดี๋ยวเพิ่นสิเอาผู้เดียวจะพะแนงฝรั่งนี่ เครื่องในไข่
อีแม่กินผัด ตะไคร้ข้างในไก่
เครื่องในครับ
เครื่องในไก่
ไม่ใช่ข้างในไก่ครับ
เครื่องในไก่
ใช่ครับ
ตับแล้วก็หัวใจ
อืมเดี๋ยวจะเอาหัวใจอะหยองอะไรมาใส่งวดหน้า
ใช่ครับ Vet du vilken som är vilken?
ตักพะเนงทุกคน
อืม
Ska jag lägga på sida?
Ja.
Ja, vänta. เดี๋ยวก่อนทุกคน
อืม
เขาจะกินกับซุปต้องใส่พะเนงตรงนี้เข้าใจแล้วเปล่า
อืม
เข้าใจแล้วเปล่า
อืม ผักนี่
I think you're not Kuchai what you speak about by yourself.
เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ตัดทุกคน
ไม่ได้
Hon tar lite grann.
อย่างนี้ทุกคน
อืม ตักเอาตามชอบ
จะเอาให้ทุกคนดูบอ
โอ้โหต้องให้ทุกคนเบิ่งน้ำจ้ะ โอเคจ้ะ ข้าวราดแกงค่ะ ข้าวราดแกงทุกคน เอามาชุกูด
กินเลย
กินเลยกิน เลย
No one see.
ทุกคน
Hide behind this.
มีซุปด้วย
มีด้วย
กินเลยกินเลย
Jag ska ta först.
เออ
ให้อเล็กกับแมทธิวเป็นคนชิมเดี๋ยวจับพะแนงอ่ะ
ชิมได้เพราะว่ารู้รสชาติจะเป็นยังไง
<laughs> รู้รสชาติจะเป็นยังไง
อืม
เผ็ดปะ กินกับข้าวพอดีอะล่ะ
บ่เผ็ด อือฮึ
กินกับข้าวพอดีทุกคน
ครับ
โอ้ยเห็ดและก็เมื่อยจ้ะนั่งก่อนจักหน่อย
อืม อันนี้
อร่อยมาก
มาดิ
อืม
แม่เวียนหัวกับปังยอง เดิน
คืออยากจะให้อาหยองกินยานอนหลับทุกคนก็คือแบบเดินแบบแม่เวียนหัวมาก เดี๋ยวก็พูดทั้งวัน
Mama, tomorrow your both son start school again?
อืม
You said? Are you happy? <laughs>
ได้เวลาเก็บของ หนีไปเมืองไทย
ไม่
ไม่ได
ไม่ได้
้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
จะหนีไปเมืองไทย
ไม่
อืม
They say if you can work from home, you should do that now. You want me to work from home?
ใช่ Up to you.
ไม่ต้องไปแม่
อืม Up to you.
You want me home with you?
No.
<laughs> That's what I'm asking. <laughs>
เขาให้
แม่บอกแม่จะแม่จะปักแก
แม่จะเก็บกระเป๋า
อืมแม่บอกแม่จะเก็บ กระเป๋าพรุ่งนี้กระเป๋าพรุ่งนี้แต่ว่าดีมากอังยองมี วิชาในหนึ่งวิชา
หนึ่งวิชาได้กลับบ้านเร็วอ้าว
จะกลับบ้านแล้วแล้วก็ เอา
แม่หนีไปตอนไหนเนี่ย ไม่ให้ไปเหรอไป1 ปี
ไม่ได้
1 ปีอะไร
ไปเมืองไทย1 ปีเอง
1 วัน
ถ้าแม่ไป1 ปี มันจะเหมือน
10 ปีเห็นไหมล่ะเออเห็นไหม
ถ้าแม่ไป1 วันมันจะเป็นเหมือน1 ปี
1 เดือนสิ
หนึ่งปี
1 วันก็เหมือน1 ปีเหมือนกันเหรอ
ใช่
อ่าฮะ ถ้างั้นก็อดไปสิ
What you speak about?
Om mamma drar till Thailand en dag kommer det kännas som hon är borta ett år.
Jaha.
1 เดือนเหมือน10 ปีใช่ไหม
ครับ
โอ๊ต1 ปีเหมือน10 ปีใช่ไหม เออ อดเลยอีแม่บ่ต้องได้ไปดอกจ้ะหนีก็บ่ได้จ้ะเดี๋ยวเพิ่นหูจ้ะ <laughs> จ้าทุกคน นานแล้วไม่ได้กิน นานมากแล้ว ย่างเผ็ดเลยจ้ะ <laughs> อยากกินแค่นี้จ้ะมื้อนี้
ตับไก่หัวใจไก่
ใช่ นี่แล้วก็พริกน้ำปลาตั้งใจจะไม่เอาไอ้ น้ำปลาเยอะแต่พอดีน้ำปลาก็หมดจ้ะ <laughs> จะเอาพริกกับกระเทียม โอเคจ้ะ
กินเลยแม่
ทักทายด้วยจ้ากินข้าวเลงกัน
ทักทาย รู้ไหมทุกคน แม่บอก
แม่จะพูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ยองพูดก่อน
รู้ไหมอาเคียบอกจะเอาคนแชร์ของแม่ทำให้แตกแล้วก็แม่ไปแม่เอา
เก็บ
กระเป๋า
ไม่ได้
แม่เอากระเป๋าบ่ได้
แม่ให้แม่ไปเหรอ
อังยองจะช่วยเก็บ
หาวิธีที่ไม่ให้แม่เอากระเป๋าใช่ไหม
แต่บอแม่ โดนยังไม่กิน
นานแล้ว
นานแล้ว ทอมจำได้แม่บาร์บีคิว
ใช่
ใช่
ตับไก่
วันนี้มีอาหาร3อย่าง กินให้อิ่ม ดีมาก
อร่อยมากทุกคน
นี่อังยังจะพูดอร่อยก็กิน
เหมือนผัดกะเพราแต่ว่า เราไม่มีใบกะเพรา เราจะใส่ตะไคร้ใส่
โอ้กะเพราใส่สปาเกตตี้ อร่อยมาก
ใช่แซ่บ
สปาเกตตี้แล้วก็
Magelever eller?
เดี๋ยวเรียกครับ
No, lever så.
เดี๋ยวไปครับ แม่เอาให้ทุกคนบันอะไร
ให้ทุกคนดูอะไรดี
ดูอะไร
เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย ใส่กรอบ
ใส่กรอกอีสานจ้ะทุกคน
อีสานอีสาน
เห็ดไว้ยังไม่ได้กินหรอกจ้ะก็ทิมใส่กระปุกไว้ทิมไว้ในอุณหภูมิบ้านประมาณ 2-3 มื้อจะจังสิกิน ฮะ
สามมื้อ
2-3 มื้อ อันนี้มือ กระยองเนี่ยเนาะ นี่จ้ะ งวดนี้เฮ็ดบ่หลายจ้ะแล้วก็คิดว่ามันบ่เปรี้ยวนำ หั่นล่ะก็เลยอัน ใส่กระปุกทิ้งไว้นี่แหละจ้ะ
อือฮึ
นั่นล่ะ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวตอนเอาไปย่าง กิน
ครับ
เนาะ
อือฮึ
ทางหนึ่งตักเขา ทางหนึ่งเล่นกันนี่จ้ะทางคุณ เฮ็ดอย่างเนาะทางนี้เนาะ ทำอะไรล่ะ
ห่อข้าว
โอ้โหไม่พูดไม่จากับคนดูเลย
Jag kan faktiskt prata.
ห่อข้าวมื้อเที่ยงพรุ่งนี้จ้าทุกคน
Men jag kan. Okej, men vi kör fyrkant på fyrkant, okej?
พอบ่
And then we have a little พะแนงหมู
Vad? Vad? Men kolla då, kolla.
ถ้าเอา เขียบเอ้ยยองเอ้ย กินเสร็จ เขียบยองฟัง
Ja.
รีบกินรีบเก็บแล้วรีบพักผ่อนลูก
พักผ่อน
เล่นกันอยู่นั่นน่ะไม่อิ่มสักที
Låt mig äta min mat. Mamma. Låt mig inte spisa.
กินให้หมดกินให้หมด
บอกยองแม่บอกยอง
หยองเอ้ย
ยองเอ้ย
หยองนี่สุดยอดจริงๆนะ
Jag ärสุดยอด อะไรวะ
โอ้โหเอาให้หมด เสียดายเอาไว้ก็ไม่มีใครกินแล้วเพราะว่า อีแม่บอกกินพะแนงจ้ะทุกคน
Inte men det
เขาน้อยกับหลายได้บัดนี้พอละพ่อ นก พูดอะไรนี่ควงถุง มัดถุงควงถุง
มัดคง
มัดถุง
กวด
กินอาหารไทยทุกวันไม่เคยจำอ่ะภาษาไทยอ่ะ
Holder
ถุงแกงปาน ถุงแกงซ้ำหัวเลยพี่น้องจ้า
Perfect.
โอ้โห perfect เพิ่นว่า
Perfect. Yeah.
คักแน่ ได้ห่อหนึ่งจ้ะ ได้ห่อหนึ่ง
Eat him tomorrow.
จ้าทุกคนก็ กินอิ่มแล้วห่อได้แล้วก็ โอ้พุ่นนะเล่น ยองนี่สำคัญขนาดเลยอือฮึ โอ้ยคักแน่พี่น้องเอ้ย
Vad så?
คักแน่จ้ะทุกคนจ๋าได้เบิ่งโชว์แล้วเนาะจ้าขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะทักทายจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีนอนหลับฝันดีบ๊ายบายจ้า
Bye bye.
Det borde med en sådär.